พี่น้องครับขณะนี้เวลาห้าโมง สี่สิบนาทีนะครับเรามาดูกันว่า ควายของซันดาฟาร์ม มีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างครับ โน่นครับจ่าฝูงมาแล้ว และไข่มุกแม่มุกมาครับมาแล้วไปเดินไปดูทางโน้นครับเจ๊ปิ๋วกำลังจับ จับตัวไหนอยู่ครับพี่น้อง เจ๊ปิ๋วมัดตัวไหนอยู่ สาลี่เหรอ สาลี่ครับ <laughs> ตัวแรกมีแม่เหลือง แม่เหลืองเข้ามายืนรออยู่แล้ว นะครับ โน่น <laughs> เจ๊ปิ๋ว กำลังทะเลาะกับลูกๆนะครับ อ้าวอ้าวดื้อแล้วไอ้ มีตังนี่มันดื้อจริงวะ มีตังนี่มันป่วนแม่มัน อ้าวตัวต่อไปใครครับ
ไป
ตัวต่อไปไข่มุก
ไป
นี่ไข่มุกมาแล้ว
เร็ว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  ตัว
อ่าไข่มุกยืนไม่ตรงที่ อ่าแม่ปิ๋วก็ต้อง ลาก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  <laughs> เด็กๆกลับมาจาก กินหญ้าในทุ่งนาก็ มากินฝุ่นนะครับฝุ่นยังเหลืออยู่นิดหน่อย เนี่ยครับพี่น้องฝุ่นที่เรา เทไว้เมื่อวันที่สิบสี่นะ ก็เหลือนิดเดียวครับเหลือนิดเดียว เราก็จะมากินตอน เรากลับมาจากทุ่งนากลับมาจากกินหญ้า ฝ่ายทางนี้ก็ สี่สาวพุนพินพร้อมทั้งแจ่มแจ๋วก็เข้า
มา
เข้านอนเรียบร้อย อ้าวตัวต่อไป ไก่เนี่ยกำไรหรือสายใจ สายใจ ผิดที่แล้วนี่สายใจ เอา ไม่ต้องไปดูหรอก เอาออกไปเอาสายใจออกไป กำไรยังไม่มา
ไหนดูหน้าสิ
ไม่ต้องดูปะโถ
ไปแล้ว
อะไรจำควายตัวเองไม่ได้ นี่ นี่คือสายใจ กำไรอยู่นู่น เอานู่นกำไรอยู่นู่นวะ ยังจะมองหน้า <laughs> เปรียบเทียบควายตัวเองไม่ได้ครับพี่น้อง เกิดความสับสนเอาปิ่นเข้ามา โน่นปิ่นยืนอยู่ข้างหลังแล้ว ปิ่นยืนอยู่ข้างหลัง กำไรมาที่ลูกแม่หลงตัวเองแล้วน่ะ กำไร มาเข้าที่ลูกแม่หลงแล้วเนี่ยแม่เอาสายใจมานอนที่ตัวเองแล้ว
มันอ้วนจังวะ
เอามันก็ใหญ่เนาะมันกินหญ้าทุกวันเนาะ ปิ๋วยังอ้วนเลย
หอมแล้ว
หอมแล้ว
เอาอยากหน่อยเร็ว
เอาเดินเดินเดินเอาให้คนตัวเล็กเดินออกหน่อยเร็วขยับ ลูกแต่ละตัวอ้วนเท่าแม่หมดแล้ว เนี่ยกำไรยืนอยู่เนี่ยไปเอามาดีนะ โอ้โหจำลูกสาวตัวเองไม่ได้ตายละ เล่นกันอยู่ทุกวัน
เอาเยอะหน่อย เร็ว หนีดิ
ไอออมไอมีตัง
ทุกที่เลยมานี่มา
มีตังนี่มัน
เร็วออกมาก่อน ออกไปก่อน ออกไปก่อน
<laughs>
ไอ้ตุน
ตุนก็ชอบรังแกน้องมันนะ
มานี่ออกมา
อิจฉาไข่ตุนก็อิจฉาถ้า ถ้าแม่ไปเล่นกับควายจับควายตัวไหนไข่ตุนกัดหมด มาความอิจฉาเนี่ยมันไม่เหมือนใครเลย
ออกบน โอ้ย
ออมบุญ
ออกบน ฮะ
ออมบุญขวางทางเขาลูก
หนี ไปเร็ว ไปสิ ลูกไป
เอา มาแทรกทางออมบุญนี่
ออกบน ออกบน
ออมบุญไม่สนเลยกินอย่างเดียวเลย
ออกบน ไปลูกไป
เอากำไรแทรกไปเลย นี่ครับพี่น้องภารกิจเจ๊ปิ๋วใกล้สิ้นสุดแล้ว ยังเหลืออีก โน่นตัวป่วนครับที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องฟังทุกวัน ชอบยืนดูลาดเราครับ
มามามา
ใครรู้ไหมโน่น
ยายมา
คุณยายกับถุงทองเนี่ยตัวป่วนประจำบ้าน
เร็ว
เอา
มาดิ
แล้วพี่หมอกอ่ะ หมอกไปไหนอ่ะ
เล่นน้ำหมดเลย
เฮ้ย
นี่ไงต้องใช่ ไหนมา ไหนมา
ยังไม่กลับมาเหรอ อ่าครับ โนนมาละ สองบัว บัวเงินกับบัวทองเตรียมตัวเข้ามาแล้วครับ บัวเงินกับบัวทอง พี่สายหมอกไปไหนไม่รู้ แต่ตอนเมื่อกี้ข้ามถนนอยู่นะ
เดินมาที่หลังก็เพื่อนนะ
เดี๋ยวไปดูสายหมอกก่อนครับว่าสายหมอกอยู่ไหน สายหมอกชอบเดิน ตาม ไม่ชอบแบบ กระเพเสเพ ไปเรื่อยเปื่อยสายหมอกครับ ไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่ ถ้าจะเอาความเป็นระเบียบกับสายหมอกนี่ เลิกคุยครับ น่าจะเดินไปทางอื่นแล้วเนี่ย มองไม่เห็นเลย ยายจะเดินเหยียบมุ้งยาย ยายจะเหยียบมุ้งทำไม เมื่อกี้เห็นเห็นเดินมาแม่แต่หมอกอะ เดินอ้อมไปกินมะม่วงแล้วมั้ง นี่ครับพี่น้องมาดูกัน ยายจะต้องให้เจ๊เจ๊ปิ๋วเดินไปง้อนะครับ ดูยายก็เดินแล้วยืนนะครับ เขาจะไม่สนใจ เจ๊ปิ๋ว ยืนเฉยๆอย่างนั้นนะครับชอบยืนเฉยๆจนตัวอื่นเข้าคอกหมดนะครับ แต่ถ้าบางวันเขาอารมณ์ดีเขาก็ยืนเดินเข้ามาเลย ถ้าวันไหนอารมณ์ไม่ดีก็ นะจะเป็นลักษณะนี้ครับนิสัยยาย ยืน ไม่ไปไหนนะครับไม่ขยับ เอาละวันนี้ เออวันนี้ขยับครับวันนี้ขยับ อยากให้พี่น้องเห็นตอนเขายืนแข็งๆนะครับ ยืนทำตัวแข็งๆไม่ไปหน้าไม่มาหลังยืนจนกว่าเจ๊ปิ๋วจะเก็บตัวอื่นหมด แล้วเขาจะก็ก็ค่อยๆเดิน เดินแบบไม่สนใจใครครับ นี่คือเอกลักษณ์ เอกลักษณ์ยาย มาแล้วครับมาหมดละถุงทอง นั่นดูยายยืนนะครับพี่น้อง ผมพี่น้องอาจจะว่าผมแกล้งว่า ให้ร้ายยายหรือเปล่า <laughs> พี่น้องดูเอาเองเลยครับ นี่คือเอกลักษณ์ของเอกบุรุษ <laughs> ไม่ใช่เอกบุรุษนะ เอกสตรี เพราะยายคือตัวเมีย นี่ ถุงทองมาแล้ว เพราะว่ามันไป เดินอ้อมไปกินมะม่วงแน่เลยไอ้สายหมอกอะ นี่คือถุงทองถุงทองนี่ต้องจูงทุกวันครับ จะแกล้งไม่รู้แต่เป็นควายฉลาดนะ เป็นควายที่รอที่ว่าผมลงคลิปเอาไว้ที่เอาคางพาด อ่าให้ปล่อยทุกวันทุกเช้าครับเขาเป็นควายฉลาด แต่ฝันไปเถอะว่าจะมาเองโดยง่ายๆนะเขาก็จะลีลา นะติดเชื้อยายนะครับเพราะว่าเขาเป็นหลานยาย สายเลือดยายโดยตรงเลย อ่าเห็นไหม ยายไม่สนโลกครับต้องรอเจ๊ปิ๋วจูงนั่นแหละครับวันนี้ต้องต้องจูงแน่เลยไม่จูงเว้ย ไม่จูงเว้ยวันนี้เดินขยับ ปกติไม่ขยับเลยนะครับ ปกติยายจะไม่ขยับไปไหนเลย จะยืนนิ่งแข็งอย่างเดียวเลย เอาละตอนนี้จบแล้วครับ จบที่สิบนาที นะครับสิบนาทีแต่วันนี้เดี๋ยวต้องไปตาม ลูกพี่ใหญ่ <laughs> ไม่รู้อยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมต้องไปตามพี่น้องครับ นี่บัวทองเข้าที่แล้วบัวเงิน หมดแล้วครับเหลือตัวสุดท้ายยาย เอ่อลูก ลูกพี่ใหญ่นี่บางวันเกบางวันไม่เกแล้วแต่ ไอ้หมอกเนี่ยนะสายหมอกเนี่ย
หยับหน่อย หยับหน่อย
อ่าวันนี้เอาภารกิจของเจ๊ปิ๋วมาให้พี่น้องดูเต็มๆอีกวันหนึ่งนะครับอีกคลิปหนึ่ง พี่น้องบอกว่าเอ๊ควายเจ๊ปิ๋วก็ ยังไง นะครับนี่เห็นเลย ให้พี่น้องเห็นหมดเลยครับวิธีการจับเราไม่ได้บังคับ ไม่ได้ตีไม่ได้เคี่ยนนะเจ๊ปิ๋วดีมาก็เสียงดังแต่วันนี้เสียงไม่ดังนะครับวันนี้ไม่ดื้อ ปกติถ้าดื้อนี่เจ๊ปิ๋วจะตะโกนลั่นเลย วันนี้เขาไม่ดื้อ อ่า นั่นมันยังยังไงเขาก็ยังรักษาเอกลักษณ์ของเขาอยู่ดีพี่น้อง อ่าดูเขาไว้ครับดูนะ โอ้เจ๊ปิ๋วจะต้องมุดไป ไปเชิญเขานะครับ งั้นเขาไม่ยอมเข้าเขาเขาถือว่าเขาเก๋าสุดแล้ว เขาอายุยี่สิบสองปีอายุมากกว่าเจ๊ปิ๋วนะ อ่าเขาถือว่าเขาเนี่ยอายุเก๋าสุดแล้วทำไมไปทางอ้อมมัน อ่าเป็นไงล่ะ พี่น้องเชื่อผมอย่างทีนี้ <laughs> ทั้งทั้งที่ตัวเองเดินเข้ามาได้นะครับไม่มีใคร ไม่กลัวใครเลยแหละในคอกนี้ยายไม่กลัวใครสักตัวเดียวนะครับพี่น้อง อ่าไม่เดี๋ยวนี้ไม่กลัวเลยครับยายเก๋าสุดแล้ว แต่ไม่กลับบ้านไม่กลับนะครับ ถ้าอารมณ์ดี โอเค มายืนเดินเข้ามา ถ้าวันไหนอารมณ์ตึงๆหน่อย ก็เป็นอย่างที่วันนี้ที่เห็นนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่น้องจะบอกว่าโอ้โห เอ่ออาจารย์ ใส่ร้ายควายตัวเองนะครับว่านิสัย ดื้ออะไรเงี้ย <laughs> วันนี้เห็นแล้วไหมครับเห็นฤทธิ์ของยายยัง นะ เอาละครับเดี๋ยว ดูกันว่า พี่หมอกไปทางไหนเจ๊ปิ๋วไปตาม พี่หมอกน่าจะกินมะม่วงอยู่ทางโน้นแหละปิ๋ว เดี๋ยวดูกันพี่น้อง ดูกันว่า ใช่ไหม พี่หมอกจะเป็นควายที่หลงไหลในรสชาติมะม่วงเหมือนแม่เขานะครับไข่มุกก็ชอบกินมะม่วง อ่าพี่หมอกก็จะ ชอบกินมะม่วงที่สุดเลยเป็นชีวิตจิตใจ ก็ถ้าเกิด บางวันเนี่ยถ้าหายไปเนี่ยไปตามที่ต้นมะม่วงได้เลยช่วงนี้มะม่วงกำลังสุกครับ มะม่วงโชคอนันต์สุกหล่นเต็มเลยนะหล่น เมื่อกี้ผมแอบแอบแอบผมไปยืนมองอยู่น่าจะมีสักเกือบเกือบยี่สิบลูกนะครับยี่สิบลูกที่หล่นลงมา พี่หมอกก็จะ รู้นะครับเขาจะรู้มากมากเลย เป็นควายที่ฉลาด ไอ คิว สูง เขาก็จะเนี่ย เพื่อนเดินเข้าคอกเขาจะเลี่ยงออกไปโดยที่เรา มองไม่เห็นไม่ทันได้มองเขานะครับ เมื่อกี้ถามเจ๊ปิ๋วว่าเห็นไหมเจ๊ปิ๋วบอกก็ไม่ทันได้เห็นเหมือนกัน ผมเองก็ไม่เห็นนะทั้งที่ผมก็เนี่ยถ่าย ถ่ายคลิปเนี่ยผมก็ต้องมองทั่วๆอยู่แล้ว แต่คิดดู ดูไม่ทันนะพี่น้อง ดูไม่ทันเลย อ่า โน่นจริงๆด้วยพี่น้อง โน่น <laughs> เชฟผิวไปตามมาจากกอมมาจากต้นมะม่วง อยู่ต้นมะม่วงใช่ไหม อ่า อ๋อจะไปบ้านโน้นเนี่ยทีท่า จะไปหากิ๊ก บ้านหลานชายอยู่ห่างจากตรงนี้ไปสามร้อยเมตรควายเขาน่าจะกลับสัตว์นะครับ พี่หมอก็ไป ไปกินมะม่วงอยู่นะ
เอา จะหยุดทำไม ไป เร็ว
จะขี้ว่ะเดี๋ยว ปล่อยขี้ก่อน นี่แหละครับพี่น้อง ยี่สิบสองชีวิตของซันดาฟาร์มเจ๊ปิ๋วใช้เวลาเก็บทั้งหมด สิบ สี่นาทีวันนี้นะครับสิบสี่นาที แต่ถ้าพี่หมอกไม่ป่วนแล้วก็จบภายในสิบนาที แต่
หยุดหยุด
พี่หมอกป่วนซะก่อน พี่หมอกหนีหาย
อ้าวถอนใจนะ
เออหายใจเลยลูกเอ้ย อ่าต่อไปเจ๊ปิ๋วก็จะไปลงมุ้งครับลงมุ้งสองแถบ อ่าผมเองก็ มีหน้าที่ใส่น้ำใส่ฟางให้วัวครับงั้นก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ